ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอจีซูนานแล้วเป็นปีแล้วค่ะ พอได้มาเจอกันก็เหมือนแบบได้มา bonding ค่ะใช่ว่าเราเจอกันค่อนข้างแบบหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอทีไรก็น่ารักมาก แล้วก็สวยมาก
โดนตกทุกที สวยมาก
สวยมองหน้าเขาแบบ ขนาดเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะยังรู้สึกแบบละลายเลยอะ
คุณโดนตกเหรอ
โดนตกมานานแล้ว แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดู BLACKPINK ค่ะ รู้สึกว่าเหมือนโดนตกทั้ง blink เลย <laughs> แล้วก็เป็นแบบ officially blink แล้วเพราะรู้สึกว่าแบบทุกคนมีความสามารถมาก ๆ สวยมาก ๆ เหมือนตุ๊กตาเลยอะค่ะ แล้วก็คือเก่งกันมาก ๆ เลยอะค่ะ ก็เราก็ DM ไปให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ส่งมาว่าแบบขอบคุณมากเลยที่แบบเหมือนไปเป็นกำลังใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลิซ่าเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเจอน้องครั้งแรกเลยค่ะ คือเคยคุยกันผ่านวิดีโอคอลแป๊บเดียวอะค่ะ แล้วเป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริง ก็น่ารักมาก อันนี้ก็โดนตกอีกคนนึงคือน่ารักมาก ๆ แล้วก็ friendly มาก ๆ มีความจริงใจมาก ๆ เลยอะค่ะ